ขวัญเอ้ยขวัญมาแตก3ตัวเลยพี่น้องดูด้านบนเด้อ ดูขวามือก่อนนะครับ674แล้วก็764อันนี้คือ3ตัวบนนะครับ ออกโต๊ดนะครับถูกโต๊ด ดูซ้ายมืออันนี้ชุด4ตัวที่ให้ตัดเล่นหรือจะวินจับสลับนะครับ764ก็เข้าโต๊ดอีกนะครับก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับนี่คือเลขที่ออกเด้อนี่4647นะครับแตก3ตัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกก็ไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับด้านในมีการวิเคราะห์เลขเด่นนะครับงวดที่แล้วก็เข้าหลายสูตรนะครับมันจึงออกมาเป็น3ตัวโต๊ดนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายนะครับ2ตัว3ตัว4ตัว ก็ลองพิจารณาจากเลขเด่นกันดูนะครับ ไปดูด้านในกันนะครับไปครับ มาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่น1,110หน่วย1,110หน่วยก็คือเด่นบนล่างนะครับส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ ใบนี้มีทั้งหมด 30,000 กว่าสูตรนะครับฉะนั้นเลขที่เห็นคือเลขชนนะครับ มีทั้งหมด10ตัว มันจะมีคะแนนบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกมาให้นะครับว่ามันเด่นอยู่ตรงไหนมากที่สุดนะครับดูด้านล่างนะครับ ดูขวามือด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง อันนี้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากอดีตนะครับด้านบน ที่เป็นคะแนนน้อยที่สุดมักจะออกมักจะมานะครับนี่นะครับ5กับ9นะครับ ถ้าจะวิ่งจะรูดนะครับให้รูด9เด้อรูด9บนล่าง ผมเดาว่าน่าจะเป็นหลักร้อย ดูอดีตนะครับด้านบนเลข6สีแดงนะครับสีแดงแทนหลักร้อยนะครับอันนี้คือเลขในอดีตที่ออกไปแล้วนะครับหลักพันคือสีเหลืองหลักร้อยคือสีแดงหลักสิบคือสีชมพูหลักหน่วยคือสีน้ำเงินนะครับเลขมันมีทั้งหมด10ตัวฉะนั้นเลขสีดำคือเลขที่ไม่ออกนะครับแต่ว่างวดปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดเพราะเลขยังไม่ออกนะครับ มันจึงยังไม่ปรากฏเป็นสีนะครับ เหลืองแดงชมพูน้ำเงินนะครับ สังเกตดูในอดีตด้านบน นี่นะครับ เด่นบนล่าง5กับ9ถ้าจะวิ่งจะรูดให้วิ่งรูดเลข9รองเลข5กับเลข4นะครับปกติผมใช้3ตัวนะครับแต่งวดนี้ผมเน้นๆให้นะครับ5กับ9เน้นมากที่สุดคือเลข9เดาว่าอยู่หลักร้อยนะครับก็พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นพันร้อยหรือเด่นล่าง มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างอันนี้ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ฉะนั้นเลข10ตัวมันจะมีคะแนนบอกนะครับเป็นเลขเด่นเลขชน ให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมบอกว่ามันเด่นอยู่ตรงไหนนะครับดูด้านล่าง ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นพันร้อยหรือเด่นล่างก็คือ3948นะครับงวดที่แล้วผมก็เลือกให้4ตัวนะครับ4 5 6 7มาหมดเลยนะครับมาครบเลย4กับ6โอ้ไปออก47ด้วยไปออกบน47แต่อันนี้คือเด่นล่างนะครับไม่เกี่ยวกับบน ฉะนั้นสีที่ปรากฏก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะครับ อันนี้คือเลขในอดีตนะครับเลข10ตัว งวดปัจจุบันตามที่บอกจะเป็นสีดำทั้งหมดทั้ง10ตัวนะครับ นี่เลือกให้แล้วนะครับ3948อันนี้คือเด่นล่าง ผมเดาว่าเลข9นะครับอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือสีแดงดูอดีตนะครับเลข6นะครับสีแดงออก647นะครับ ซ้ายมือนะครับเลขที่ออกนะครับส่วนเลข9เลข10เลข11คือลำดับงวดนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้ใช้จะกำหนดผมจะกำหนดมา100งวดก็ได้200งวดก็ได้นะครับแต่ไม่มีประโยชน์นะครับดูแค่นี้ก็พอนะครับ พิจารณากันเองเด้อ ต่อไปเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับ110หน่วย110หน่วยก็คือเด่นบนทุกหลักนะครับ ประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรฉะนั้นเลข10ตัว คือเลขชนนะครับให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันดึงอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเลือกให้นะครับ ดูสี่เหลี่ยมสีแดงด้านล่างสุดขวามือนะครับ4 5 7 0 1ให้เน้น701นะครับ งวดที่แล้วผมเลือกมาให้3ตัว2 3 4นะครับผมคิดว่าเลข3น่าจะมามันมาเลข4จอยมันออก4 7นะครับ และทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะครับสังเกตซ้ายมือนะครับ0 6 7 8นะครับมันมาเลข6กับเลข7นะครับ ฉะนั้นในงวดนี้ผมคิดว่าน่าจะจับเป็นคู่โต๊ะได้นะครับ ซ้ายมือเด้อ928นะครับกับขวามือ701นะครับ ก็ดูตัวอย่างจากอดีตนะครับ6 4 7นะครับมันมาซ้ายกับขวานะครับ ส่วน4กับ5ก็ทำเป็นเลขรองก็ได้นะครับ ให้ใช้ขวามือ701กับซ้ายมือนะครับจับกัน928นะครับจับกัน พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็น10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยบนนะครับใบนี้ 30,000 กว่าสูตรนะครับ นำไปชนกับ1สูตรนะครับงวดที่แล้วมาครบเลย4 5 6 7นะครับตัวชนในงวดนี้ตัวชนนะครับ0 3 4 5 9นะครับเดาว่ามาอย่างน้อย1ตัวนะครับ อันนี้ให้ดูเลขชนก่อนนะครับ ส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดครับดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงก่อนเด้อ อันนี้ 30,000 กว่าสูตรนะครับอันนี้คือเลขชนนะครับชนจาก 30,000 กว่าสูตร9 3 0 4 5นะครับ ดูด้านบนนะครับงวดที่แล้วผมก็เลือกให้5ตัว7 8 6 5 4มาครบเลย4กับ7นะครับ เลข4สีชมพูหลัก10นะครับ เลข7สีน้ำเงินหลักหน่วยออก4 7นะครับดูซ้ายมือก็เลขที่ออกนะครับ6 4 7นะครับ ในงวดนี้นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ9 3 0 4 5แล้วผมนำมาชนกับขวามือนี่ใบสีขาวๆมีเพียงสูตรเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้คือสูตรมาครบ2ตัวบนนะครับ ชนได้เลขอะไรบ้าง เริ่มจากเลขน้อยที่สุดเลข0อามีนะครับเลข0เลข3นะครับเลข4เลข9นะครับ หรือจะนำ7มารวมด้วยก็ได้นะครับ ฉะนั้นเลข7ตัว ตัดเลข2ออกนะครับตัดเลข2ออกเหลือ0 3 4 5 7 9จับวินจับสลับนะครับ2ตัวบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับอย่างงวดที่แล้ว มันชน4ตัวมันชน4 5 7นะครับมันชน4 5 7ดูซ้ายมือนะครับ7 8 6 5 4นะครับ นำมาเทียบกับขวามือขวามือมีเพียงสูตรเดียวชน4 5 7นะครับชน4ตัว งวดที่แล้วก็เห็นไปแล้วนะครับ มันมาครบเลย4 7นะครับ ในงวดนี้มันชน0 3 4 5 9นะครับ ถ้าเอาแค่ในกรอบ5ตัวนะครับมันชน0 3 4 5 9นะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ0 3 4 5 9ก็พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นปักหลัก มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับ อันนี้ก็มีอยู่ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ดูขวามือนะครับ เลข10ตัว มันมีคะแนนชนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเด่นอยู่ตรงไหนนะครับให้ดูด้านล่าง ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับ อันนี้ผมดูตามเปอร์เซ็นต์นะครับ เด่น2 5 4 6 1 8อันนี้คือเด่นหลักพันนะครับดูอดีตด้านบนนะครับเลขสีเหลืองนะครับหลักพันเลข4นะครับออก4 6 4 7นะครับเลข6ก็ออก6 0 4 5นะครับ ฉะนั้นน่าจะเดินต่อนะครับ2 5 4 6 1 8อันนี้คือหลักพันนะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับอันนี้ก็ประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเลข10ตัว คือเลขชนนะครับชน 30,000 กว่าสูตรนะครับ ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันเด่นอยู่ตรงไหนนะครับดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับซ้ายมือนะครับหลักร้อยเด่น3 2 0 9 6 5นะครับ งวดที่แล้วผมเลือกมาให้4ตัวผมเลือก0 6 7 3นะครับ แต่ผมชอบเลข0มากที่สุดไม่มาจ่อยมันมาเลข6นะครับแต่ก็ยังอยู่ในที่ผมเลือกให้นะครับยังอยู่ในที่ผมเลือกให้4ตัว0 6 7 3มันมาเลข6ก็ถูกนะครับ ในงวดนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์มันมานี่มันยาวมาตรงนี้เลยมาถึงเลข5นะครับ เลขเด่นนะครับเปอร์เซ็นต์มันมาถึงเลข5เลยฉะนั้น6ตัวนี้ ไม่น่าพลาดนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบเลข9นะครับผมเดาว่าเลข9น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ ก็พิจารณากันเองเด้อต่อไปเป็นหลัก10มาต่อกับหลัก10นะครับอันนี้ก็ประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนนะครับดูขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเด่นอยู่ตรงไหนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์เด้อดูด้านล่าง ดูด้านล่างสุดเลยในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับขวามือ เด่นหลัก10นะครับก็คือ9 8 5 7 1 3นะครับ น่าจะเป็นเลขคี่นะครับมันมีเลขคู่อยู่ตัวเดียวคือเลข8นะครับ ฉะนั้นเดาว่าน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ตรงไหนดี ตัวไหนดีก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อาจจะแค่4ตัวนะครับ อาจจะมาแค่ตรง4ตัวนี้นะครับ5 7 1 3นะครับ ให้เน้น5 7 1 3เด้อตรงนี้เลยหลัก10อย่างงวดที่แล้วผมก็เน้น3 0 4 7 8นะครับโอ้งวดที่แล้วผมเน้น5ตัว8 3 0 4 7มันมาเลข4นะครับมันออก4 7เลขในอดีตที่เป็นสีชมพูนะครับแทนหลัก10ฉะนั้นเลขอีก9ตัวนะครับคือเป็นสีดำนะครับ คือเลขที่ไม่ออกอันนี้คือสีในอดีตนะครับสีของเลขเด้อ ส่วนงวดปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะแต่ผมเลือกให้แล้วนะครับผมเน้นให้แล้วนะครับ เน้นมากที่สุด5 7 1 3พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับอันนี้ก็ประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัว เดี๋ยวผมจะบอกคะแนนการชนนะครับว่ามันเด่นเลขอะไรนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดเลยในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับอันนี้คือเด่นหลักหน่วยนะครับ3 2 8 7 1 0นะครับ น่าจะเป็นเลข1นะครับ ผมชอบเลข1ก็น่าจะประมาณ4ตัว8 7 1 0น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ผมเลือกมาให้เผื่อมันหลุดนะครับผมก็เลยเลือกมาให้6ตัว โดยเพิ่มเลข3กับเลข2ไปด้วย แต่ให้เน้น4ตัว8 7 1 0ส่วนตัวผมชอบเลข1นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปเป็นสรุปนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่1นะครับเป็นสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับงวดที่แล้วตัดเล่นเข้า3ตัวโต๊ดนะครับ7 4 6นะครับเข้า3ตัวโต๊ด ในงวดนี้นะครับ ที่17กุมภาพันธ์อันนี้ชุด4ตัวนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ อันนี้คือเลขเด่นเด้อตัวเล็กๆสีเขียวคือเลขเด่นนะครับมีทุกหลักในนี้นะครับ หากจะใช้ก็แคปไว้นะครับ จะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับดูไม่ทันแคปไม่ทันกดหยุดนะครับ งวดที่แล้วนะครับเด่นปักหลักผ่านทุกหลักนะครับ ในงวดนี้ก็มั่นใจว่าผ่านทุกหลักนะครับนี่หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ดูตามนี้เลยนะครับ ส่วนแต้มรวมไม่แน่ไม่นอนนะครับ งวดที่แล้วก็ หลุดเกือบหมดนะครับเลขชุดด้านล่างเนื้อเลขชุด นะครับรวมทั้งหมด2ชุดโอ้เลขตัวเดียวกันเลย ชุดที่1นะครับ8913ชุดที่2 8931โอ้ก็ตัดเล่นได้เลยตัดเล่นได้ตัดเล่นโลด89เป็นล่าง931เป็นบนนะครับหรือจะวินจับสลับก็ลองพิจารณากันดูนะครับงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวโต๊ดนะครับ 1746 หรือ 64 นี่แหละจำไม่ได้นะครับ ก็เข้า 3 ตัวโตดอยู่ ในงวดนี้ก็น่าจะเข้า 3 ตัวอีกนะครับ 931 913ผมชอบอยู่ ผมชอบ 931 นะครับ ผมชอบ 931 ลองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นสรุป 3 ตัว มาต่อกับสรุปใบที่ 2 เป็นสรุป 3 ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับ คนหมุนไม่แม่น ลาวพัฒนา 17 กุมภาพันธ์ 68 งวดที่แล้วเข้า 3 ตัวโต๊ดเนาะมาดูงวดนี้นะครับ ว่าได้เลขอะไรนะครับ นี่ดูด้านล่างนะครับ รวมทั้งหมด 5 ชุดนะครับ เลขสีแดง 2 1 3 3 5 2 6 1 0 9 1 3 9 3 1ผมชอบอยู่ 3 ชุดนะครับ ผมชอบ 2 1 3 9 1 3 9 3 1 ชอบมากที่สุด 931 นะครับ ก็ลองพิจารณากันเองเด้อ อันนี้ว่าไปตามสูตรเนาะ ผิดถูกไม่มีใครรู้นะครับ ให้เป็นแนวทาง ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป 2 ตัวบน มาต่อกับสรุป 2 ตัวบนนะครับ ลาวพัฒนา 17 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือเลขเด่นนะครับ ตัวสีเขียว นี่เลขชุดสีแดง ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ รวมทั้งหมด 19 ชุด ได้แก่ 10 13 30 31 32 33 38 50 51 52 57 58 70 83 90 92 93 97 98 ผมเลือกชุดเดียวเลย 31 อาจจะชอบต่างจากผมก็ได้นะครับ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป 2 ตัวล่าง มาต่อกับสรุป 2 ตัวล่างนะครับ ลาวพัฒนา 17 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ เลขสีดำคือเลขเด่นนะครับ ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ รวมทั้งหมด 9 ชุดนะครับ ได้แก่ 19 42 43 46 49 69 82 85 89 ผมเลือกเลข 9 นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยล่างกับหลักร้อยตัวเดียวกัน ผมชอบเลข 9 นะครับ อ๋อก็มีติด 19 นะครับ 49 89 โอ้ มีติดอยู่ 3 ชุด เลขที่ผมชอบนะครับ ส่วนเพื่อนๆมีสูตรของตัวเอง มีเลขเด็ดเลขดัง เลขอาจารย์ที่แม่นๆ ก็ลองนำมาเทียบแล้วก็พิจารณาเลือกกันเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองทั้งไทยทั้งลาวนะครับ ขอให้ถูกรางวัลเด้อ ถูกรางวัลใหญ่ๆไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ